สวัสดีครับ ก็มาพบกันกับบรรยากาศด้านล่างวันนี้นะครับ พอดีเรากำลังเดินมาเช็ครถอยู่ว่ามีคันไหนเข้ามาใหม่บ้างหรือคันไหนที่กำลัง เตรียมตัวที่จะออกนะครับผมก็ได้มานี่ครับ มาเจอสองคันนี้เลยนี่ วันนี้คือมาแบบเร็วๆเลยนะ มีเป็นไททันนะครับโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วที่สำคัญได้เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นด้วยนะครับผมท็อปสุดในรุ่น 4 ประตูยกสูงขับ 2 เกียร์ออโต้นะครับรถใหม่ออกห้างป้ายแดงเมื่อกี้นี้ลอง search กันขึ้นมาดูนะครับผมอยู่ที่1 ล้านกว่าบาทนะครับมาอยู่ที่เราวันนี้เหลือเพียงแค่700,000กว่าบาทนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลขไมล์เพิ่งจะพันกว่าโลนะครับแล้วก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาเมื่อกี้นี้นะครับผมเป็นรถเพิ่งจะเริ่มจดทะเบียนการใช้งานนะครับผม warranty ศูนย์เริ่มต้นที่ประมาณวันที่ 25 มกราคมปี 2568 นะครับก็เมื่อช่วง ปลายเดือนที่แล้วนะครับผมแล้วก็มี warranty ศูนย์สูงสุดนะครับตอนนี้อยู่ที่ 5 ปีหรือว่า 100,000 กิโลเมตร ยาวๆนะครับ และ2คันนี้นะครับผมที่ได้เข้ามาเนี่ยเลขไมล์เพิ่งจะพันนิดๆนะครับผมเลขไมล์แค่พันนิดๆ
พันนี่หมายถึงหลักพันหรือว่า1,000ครับ
1,000 เลขไมล์แค่ 1,000 กว่าโลนะครับผม 1,000 นิดๆเท่านั้นนะครับมีเป็น2สีนะแต่ว่าต้องย้ำก่อนนะครับว่ารถเนี่ยยังไม่ได้ล้างนะครับผมมันก็จะเปื้อนๆมอมๆนะครับเพราะว่ารถเพิ่งจะสไลด์มา
เมื่อวานเลยปะ
ใช่เนี่ยเพิ่งสไลด์มาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมซึ่งเมื่อวานที่รถมาส่งอ่ะเราไม่อยู่แล้วพอดีเราลงมาตรวจเช็ครถก็มาเจอสองคันนี้นะครับผมเราก็เลยขอเข้ามารีวิวก่อนนะครับคันนี้ได้เป็นสีดำนะครับส่วนคันนี้ได้เป็นสี เทาพิเศษของทางด้านมิตซูบิชิ
ต่างกันนะท่านผู้ชมอาจจะมองในกล้องแบบเหมือนกัน
ใช่ มองในกล้องอาจจะคล้ายๆนะครับผมแต่ว่าถ้ามองในเนี้ยก็คือ สีมันคนละสี นะครับแล้วก็เนี่ยเป็นรถปี 2023 ที่ว่าเปิดตัวการผลิตนะครับผมแต่ว่าเริ่มจดทะเบียนใช้งานในปี 2025 นะครับก็เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาครับจะเรามาเริ่มรับชมกันได้เลยสำหรับท่านใดที่ชอบเป็นคันไหนนะครับผมสอบถามกันมาได้นะครับสองคันนี้ท็อปเท่ากันนะครับเป็นไททัน พัท4ประตูนะครับผมตัว 2.4 Ultra ตัวใหม่ นี่เกียร์ออโต้ด้วยนะครับนี่ครับด้านหน้านะดีไซน์มาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราขอไปลองเล่นกันก่อน แล้วก็เดี๋ยววันรับรถเนี่ยขอไปครับเดี๋ยววันที่รถล้างเสร็จเนี่ยจะมาให้ดูกันว่า ใหม่เลี่ยมขนาดไหนรอติดตามชมย้อนหลังได้นะครับนี่หรือว่าถ้าชอบใจณช่วงเวลานี้นะกับราคา 700,000 กว่าบาทเนี่ย จองก่อนได้เลยนะครับผมมีสีเทากับสีดำนะครับด้านหน้าคือดีไซน์มาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมเนี่ยเป็นพวกชุดไฟต่างๆที่เขาได้ดีไซน์ออกมานะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า 1 2 3 4 จุดนะครับผมแล้วก็มีกล้องด้านหน้านะครับผมอยู่ใต้โลโก้แบบนี้ โอเคครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่อง body นี่คือเดิมหมดเลยนะ เขาได้ดีไซน์ พวกเหลี่ยมมุมขอบต่างๆนะครับ รูปแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผม ส่วนล้อแม็กนะครับ จะได้เป็นล้อแม็กขอบ 18 เดิมจากศูนย์ยาง เป็นยาง Bridgestone ปี 23 ติดรถมาเลยนะครับ นี่ดอกหนาๆ ใช้งานกันยาวๆ เพราะว่ารถเพิ่งจะวิ่งไปประมาณ1,000 โลนะครับ มีกล้องด้านข้างครับ มีไฟเลี้ยวมุมกระจกครับ วันนี้เราเห็นไปพร้อมๆกันเลยนะ เพราะว่าผมก็เพิ่งเห็นรถตัวจริงวันนี้แหละนะครับผมมีปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกให้นะครับ
อันนี้เซอร์ไพรส์ อ๋อเปิดมาเซอร์ไพรส์หรือเปล่า โอ้โห
นี่คือรถยังไม่ได้ขัดล้างอะไรนะ แต่ว่านี้ขอยังไม่แกะแล้วกันนะครับผมเพราะรถมันยังใหม่อยู่นะครับ แล้วก็ พวก อะไรอะพวกเบาะมันจะเป็นเบาะหนังนะครับ สวยๆเลยนี่ นี่ครับ นี่ครับดีไซน์ข้างในนี่คือใหม่ทั้งหมดเลยนะ นี่ด้านลงด้านหลังนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ได้เจาะลึกละเอียดมากนะ ให้ลูกค้าได้ดูก่อน นะครับผม
อันนี้ที่เขาโดนแซวหรือเปล่า
ใช่
เนี่ยรุ่นนี้แหละครับที่โดนแซวเนี่ย
<laughs> ก็คือมันอารมณ์เหมือนรถแบบ
รถ
ยุค
90 feel Big M อ่ะ
ใช่ครับ
ครับ
feel L 200
เออ L200 ดีกว่า
L 200มันกดใช่ไหมพอเป็นหมดจาก
ใช่
L 200ก็คือเป็น Strada Strada นี่คือจะเป็นตัวพับตรงมือเปิดแหละ พับเปิดล็อกปิดล็อกนะครับ
อ่า
นี่ครับด้านท้าย
โอ้โหเอ้ยเปิดให้ผมดูทีนึง
นี่ไม่ใช่ฝาถังนะฝาถัง
<laughs>
<laughs> นี่
เอาสักทีเดี๋ยวให้พี่บุ๊คไปเปิด
ได้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ
คือสงสัยส่วนตัว
เพราะว่าเราเพิ่งเห็นรถพร้อมๆกันนะครับผมมีตรงไหนก็จะได้ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ออกยังเอ่ย ได้ไหม โอเค นี่ฝาถังแบบ ฝาถังนี่เบลเลอร์เลยนะครับ
เหลือพื้นที่ได้อีกถังหนึ่ง
ใช่เหลือพื้นที่ประมาณ2วันนะครับ
ทำให้สมศักดิ์ศรีของตัวรถ
ใช่ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ด้านท้ายนี่คือมีลูกกระบะแม็กไลเนอร์แล้วนะแต่ว่าขอบเนี่ย เขาไม่ได้ดีไซน์แม็กไลเนอร์มาให้เนี่ยแม็กไลเนอร์เดิมจากศูนย์ มันจะเป็นตัดขอบมาเลยนะครับแล้วก็จะให้ดูเม็ดอาร์คโดยรอบนะครับผม
จะเปิดฝั่งนู้น
นี่ เนี่ยลองซูมดูตรงนี้นะครับ ก็คือเห็นพร้อมกันนะครับผมทั้งสีเทาแล้วก็สีดำนะครับ เหมือนกันเลยนะดีไซน์แม็กไลเนอร์เดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งพร้อมๆกันนะครับนี่ด้านท้ายก็มีกล้องให้มีเซ็นเซอร์ให้4จุดนะครับท็อปสุดในรุ่น
ใช่
รถใหม่ล้านกว่าบาทครับมาอยู่ที่เราวันนี้เหลือเพียงแค่700,000กว่าบาทจะ700,000เท่าไหร่นะครับผมโทรเข้ามาหรือว่าทักเข้ามาสอบถามได้ทุกช่องทางของ KRsmartCar ครับเดี๋ยวมาขึ้นฝั่งนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม เพราะว่ามันไม่ได้ละเอียดมากนะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาเอกสารลงก่อน นะครับ เป็นรถเจ้าของเดียวป้ายแดงนะครับผม จดทะเบียน 9 มกราคมปี 68 นะครับผมก็คือเพิ่งจะจดทะเบียนใหม่ล่าสุดเลยนะครับ โอเค อ่ะแล้วก็ด้านหลังมันมีเป็นระบบอะไรนะเดี๋ยวให้น้องโอมพาดู
ที่ ประมาณว่าฮีเตอร์หรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเรา
ลองเช็คให้ดูอีกทีนึง
ใช่ครับผม
นะครับผมแต่ว่าเนี่ยมันมีเป็นโหมดเป็นระดับอะไรพวกนี้ได้นะ
อืม
เกี่ยวกับระบบแอร์ระบบฮีเตอร์ของเขานะครับผมแล้วก็เบาะคนขับนี่คือปรับไฟฟ้านะ
คู่เลยปะ
ฝั่งคนนั่งยังนะครับผมแล้วก็เหยียบเบรกปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้
นี่ดีไซน์ใหม่ของเขา
หมดรถแข่งเลย นี่
โอ้โหหน้าจออลังเกิน
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับผมแล้วก็ตรงเนี้ยเขามีเป็นฐานชาร์จแบตนะ
เอา
มีเป็นฐานชาร์จแบตให้แล้วเรียบร้อย นะครับ
ครับ
ปุ่มสตาร์ทช่องเสียบ USB ต่างๆนะครับเดี๋ยวเบาแอร์ก่อน ระบบแอร์ปรับ manual นะครับผม
เหมือน ฟิล MU-X
ใช่ระบบแอร์ปรับ manual ก็คือเป็น feel พวกปาเจโร่อะไรพวกเนี้ย
อ่า
ปรับ manual นะครับผมหรือว่าปรับ auto ก็ได้มันจะแสดงผลแบบดิจิตอลอุณหภูมิแยกฝั่งนะครับผมนี่ ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยแล้วก็ถามว่าเอ้ยทำไมระบบนำทางมันเป็นอย่างนี้มันแลดู
เห็นอยู่
ยึกยือยึกยือก็คือเนี่ยมันสามารถ search ได้โดยรอบเลยนะครับผม
นี่
นี่ นะครับซูมดูได้
ซูมได้ยันเห็นรูปโลกอ่ะ
ใช่ครับอันนี้คือรถเราจอดอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยรถเราจอดอยู่ตรงนี้ นี่ครับ นี่ฮ่องกงโตเกียวปักกิ่งนี่ครับก็ตามที่เราแจ้งก็คือมันสามารถดูเป็นแผนที่โลกได้เลยนะครับซูมเข้าซูมออกได้ที่ปลายนิ้วเป็นระบบ
ใครอยากไปดู
touch screen นะครับนี่วอชิงตัน นะครับ
10,000 กว่าโล
หมื่นกิโลก็คือเขาบอกระยะเลยนะว่าจะไปจุดไหนจุดไหนแล้วมันกี่กิโลกี่กิโล นะครับ นี่เราก็เลื่อนกลับมาหาที่ของเรานะครับผม สมมติอะไรไปจุดนี้จุดนี้จุดนั้นจุดนี้นะครับผมก็คือลองจิ้มจิ้มไปดูนะครับมันก็จะมีบอกระยะทางว่าจากรถที่เราจอดไปถึงจุดนั้นจุดนั้นอ่ะมันใช้ระยะทางกี่กิโล
อ่า
นะครับผมสุดยอด แล้วก็ในส่วนเรื่องกล้องถอยมีให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวให้รบกวนน้องโอมปิดประตูแป๊บนึง โอเคครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเพราะว่ามันเตือนระยะการชนจากด้านหลังแล้ว นะครับนี่บอกชัดเจนนะว่าเหลือตรงไหนชนตรงไหนนะครับ โอเค แล้วก็จะดูกล้องใช่ไหมนี่กดโหมดคาเมล่านี่คือจะเป็นกล้องหน้านะครับแล้วเขาก็จะเตือนด้วยว่าเนี่ยด้านหลังมันใกล้แล้วมันใกล้จะชนแล้ว แล้วก็ถ้าเราแบบหักพวงมาลัยนี่มันก็จะมีวงเลี้ยวบอก นะครับผม ว่า ข้างหน้าพ้นไม่พ้น ช่วงเอวช่วงอะไรมันจะเบียดหรือเปล่า ชัดเจน นะครับ
ว่าเอลดีไหม
สองข้างเหมือนกันแล้วก็วงเลี้ยว ค่อนข้างที่จะแคบด้วย
ใช่
ก็คือไม่ต้องตีวงเยอะอะไรเยอะนะครับผมเลี้ยวพ้นได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็ Audio ก็จะมีเป็นโทรศัพท์ AM FM Bluetooth นะครับ USB 1 USB 2 การตั้งค่าระบบต่างใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับอ่ะแล้วก็มาตรงนี้ครับ ในส่วนของทางด้าน หน้าจอเรือนไมล์นะครับนี่วิ่งแค่ 1,368 กิโลเท่านั้น 1,300 กว่าโลนะ ชัดเจนแล้วก็มีโหมดต่างๆก็เกี่ยวกับพวกระบบ multifunction นะครับผมแล้วก็เวลาเปิดไฟนะครับ นี่ ขึ้นมาเป็นแบบดิจิตอลเลยนะ ว่าเราอยู่ในโหมดไหนอยู่ในโหมด auto อยู่ในโหมดไฟตาธรรมดาไฟดีหรือว่าปิดอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าจะตรงนี้ก็คือจะเป็นที่เปิดตัดหมอก ประมาณนี้นะครับ ไฟเลี้ยวซ้าย
พวงมาลัยดีไซน์เหมือนไอ้นี่เลยอะ พวก EVO เลยอะเออนะ
Evo ดีไซน์ใหม่เลยนะนี่พวงมาลัยบน Evo เลยนะครับก็จะเป็นแป้นแต่ตรงกลางกลมๆแค่นี้นะครับผมโดยรวมก็โอเคเลยแล้วก็มีถุงลมนิรภัยมาให้คู่หน้านะครับผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยว ไปดูเครื่องยนต์แล้วก็จะได้ไปดูคันถัดไปกัน
ได้
นะครับผมนี่ฝ้าเพดานรอยจงรอยเจิมอะไรยังไม่มีมาเลยนะก็ไว้เดี๋ยวถ้ารถล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับหรือว่าอาจจะยังไม่ทันได้รีวิวใหม่รถจะออกก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
ได้
นะครับผมไปเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้น้องโอมมาแวะตรงนี้นิดนึง ขออนุญาตเดี๋ยวนั่งรอเลยนะ อ่ะนี่ครับก็ มีเป็น central lock นะครับผมแล้วก็เวลาเราจะปรับกระจกซ้ายขวานะก็คือกดโหมดได้เลยไม่ต้องแบบตัวบิดไปบิดมาหรือว่ามีปุ่มให้งงนะครับนี่ กดด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ปรับทิศทางได้เลยนะครับแล้วก็นี่เป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลย นะครับมือเปิดโอ้โหสุดยอด นะครับ สวย แล้วก็รับรองว่าได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับราคาให้ไปตอนนี้อยู่ที่ 300,000 บาทแล้วนะ รถใหม่เป็นล้านอยู่ที่เรา 700,000 กว่าบาท
เป็นล้านเลย
นะครับ เป็นล้านครับลอง search ดูได้นะเป็นรุ่น 2.4 Ultra Auto
อ่า
4 ประตูยกสูงนะครับ
ยังไม่ค่อยแม่นยังใหม่ยังใหม่
ยังใหม่อยู่นะครับผมแล้วก็ดีไซน์ตรงนี้ก็คือทำมาใหม่นะ
ไหนเอ่ย
เนี่ย มันจะโค้งๆอย่างนี้ นี่อยู่ตรงนี้นะ
เออ
นี่เลยเล็งให้ดีเลยนี่เป็นไงครับเนี่ยเครื่องยนต์โอ้โหรถวิ่งพันโลครับ
อ่ะเนี่ยยังไม่ได้ขัดล้างเลยอ่ะ
เนี่ยลองดูกันเนี่ยรถวิ่งพันโลครับ ทะบงทะโบทุกอย่างรอย mark จุด mark ทุกจุดนะครับผมอยู่ครบชัดเจนนี่โอเค เนี่ยครับถูกใจเปล่าเอ่ย
ถูกใจครับ
ไปฝากไว้ด้วยกับคันนี้นะครับกล้องเกิ้งอะไรมีให้รอบคันแล้วก็ทั้งสองคันนี้ท็อปเท่ากันนะก็คือเลขไมล์มันต่างกันอยู่มัน 200-300 โลนะครับแต่ว่าอยู่ในหลัก 1,000 เท่ากันแล้วก็ ผิดกันที่สีนะครับ
ด้านในเหมือนกันทั้งคู่
ใช่อ่ะเดี๋ยวลองดู body ด้านนอกก่อนนะครับผม
ได้
นี่ลองดูคันนี้ก่อนนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดนะครับ ไฟตัดหมอก ไฟโปรเจคเตอร์อะไรพวกเนี้ยนะครับผมโหดีไซน์มาใหม่ทั้งหมดเลย ชอบเหมือนกันนะ ก็ไว้เดี๋ยวจะไปลองเล่นระบบให้นะครับ ว่าตัวไหนมันใช้งานอะไรแบบไหนนะครับ เพราะว่าบางที ลูกค้าบางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบรวมถึงตัวเราด้วยนะครับ เพราะว่ารถ รุ่นใหม่ล่าสุดแบบนี้มันเพิ่งจะเข้ามา เราก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปลองเล่นให้
เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะครับ
นะครับ เดี๋ยวไว้ถ้ารถล้างเสร็จอะจะไปไลฟ์สดให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวอาจจะมาจัดโปรโมชั่นให้อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้คือแค่ทราบราคามาคร่าวๆว่ามันอยู่ประมาณ 700,000 นิดๆนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญ warranty ศูนย์นะครับผมเริ่มต้นที่เดือน มกราคมนะครับผมก็ไปหมดอีกทีอีก 5 ปีหรือว่าแสนโลอะ warranty ศูนย์นะใช้กันยาวๆเลยนะครับ นี่ครับด้านข้าง เหมือนกันเลยล้อยางทุกอย่างนะครับ ยาง Bridgestone
ให้ดูโครงสร้าง
ปีอะไรปี 23เหมือนกันนะครับ
ตรงปี
ใช่ครับนี่กล้องด้านข้างปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกนะครับ ที่เราเลียวอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ต้องห่วงเราไม่มีข้อมูลที่ต้องปกปิดลูกค้าอยู่แล้วนะครับ นี่ครับภายนอกภายใน
อ๋อปล่อยไม่แกะถุงเลย
ใช่ครับ ดูที่ว่าชอบสีไหนกันแล้วกันนะครับ สภาพใหม่เท่ากันนะครับผม อันนี้ได้อันนี้มาด้วย ผ้ายางปูพื้น
ยังไม่ได้แกะออกจากถุง
ยังไม่ได้แกะเอาจะถุงเลย นี่ นะ เลยก็คือเราก็ยกให้ไปเลย
อ่า
นะครับ คราวนี้ก็เหมือนกันจดทะเบียน 9 มกราเท่ากันนะครับผมเป็นรถเจ้าของเดียวป้ายแดงนะครับ ขออนุญาตเราเอกสารวางไว้ข้างหลังก่อน นะครับแล้วก็มาดูที่ด้านท้ายครับนี่เหมือนกันเลยนะแม็กเลเนอร์คือเขาตัดขอบมาหมดเลยถามว่าตัดขอบมาเพื่ออะไรเพื่อให้ดู มันจะไม่กินสีใช่ไหมเพราะว่าส่วนมากออกรถใหม่ๆมาก็จะเป็นหาตัดขอบกันแต่เนี้ยที่ศูนย์เขาตัดมาให้เลย แล้วก็ให้ดูพวกซีลกาวให้ดูตำรอยอาร์คลูกกระบะนะครับผมรถมันก็จะได้เห็นได้ชัดว่ามันไม่มีการชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำหรือว่าอาร์คใหม่อะไรใหม่มานะครับไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED นะ
สวยนะไฟท้ายอะ
สวยนะ
ใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวขออนุญาตไปลองเปิดไฟหรี่ก่อนไม่รู้ว่า LED มันติดเปล่า นะครับ สวยปะโอ้ย
นวลตามาก
ใช่
สะท้อนเห็นไหม
เห็นปะ
โอ้โห
สวยนะ
สวยนวลนวล
เซ็นเซอร์ด้านท้าย 4 จุดนะครับผมป้ายทะเบียนเมื่อกี้ 976 อันนี้ 607 นะครับ โอเค ดูรอบๆกัน
นี่เลยนะใครหาอยู่
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นเลขตัวถังนะครับผมเลขตัวถังอะไรมีให้เรียบร้อยชัดเจนนะครับ อ่ะนี่ครับผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกหรือละเอียดมากนะต้องแจ้งก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรถล้างเสร็จนะครับ เราจะมารีวิวให้ดูกันนะครับ นี่ถึงคันนี้แล้วครับ
บอกนิ่มมาก
กุญแจนี่คือรูปแบบใหม่ทั้งหมดเลย นะ
ไม่ใช่เหลี่ยมๆอะนะ
คันเมื่อกี้ขออภัยครับลืมหยิบให้ดู นี่ นะครับ เหยียบเบรกกดสตาร์ท นี่ไททันวิ่งลุยน้ำวิ่งขับหนี นะครับ แล้วก็จะมีจุดบอดที่มันจะแจ้งเตือนนะครับผม
อันนี้เซอร์ไพรส์เลย พันเดียว
เดี๋ยวรบกวนให้น้องอมเอื้อมปิดประตูด้านหลังหนะครับ
อ๋อได้นะครับ พูดนะครับ
มาครับปึ๊บ เลขไมล์ 1,000 โลท้วนเลย 1,000 โลท้วนเลยแต่ว่าหลักสิบ มันอาจจะ
ขยับแน่นอน
ขยับนะเพราะว่าเดี๋ยวรถต้องวิ่งไปเช็คนู่นนี่นั่น นะครับผม
บอกกันตรงนี้เลยนะ
ใช่ครับ
แบบเอ้ยเดี๋ยวมาไม่เห็นตรงตามคลิปเลย
อ๋อ นี่ก็เกี่ยวกับเครื่องลงเครื่องเล่นด้วยเลยด้วย นะครับผม อ๋อเลือกโหมดได้ที่พวงมาลัย ตรงนี้ก็คือครอบคลุม นะครับจะตั้งค่าจะเป็นแบบโหมดแบบดิจิตอล นะครับ อ๋อขอเลื่อนตรงนี้ ยังไม่ค่อยเป็นยังไม่คล่องยังไม่คล่อง นะครับ แบบนี้เลย จะ reset ก็ได้นะ ครับ
อ๋อนี่มันมีเตือนด้วยใช่ไหม
ใช่จะมีเซ็นเซอร์ตัวเตือนระยะด้านหน้าตรงนี้นะครับผมหรือว่าเนี่ยวิ่งบอกทิศทางจะไปทิศเหนือ ทิศใต้ทิศตะวันออกอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าจะเกี่ยวกับพวกโหมดเล่นเพลง นี่ ดูจุดบอดอะไรพวกนี้นะครับโอเคเลยนะครับผมส่วนนี้ก็คือเกี่ยวกับพวกเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนวิทยุอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็นี่ครับจอทัชสกรีน
งานไฟซาอุได้เหมือนกัน
ไปได้นะครับผม คือมันแล้วแต่เราเลือกนะครับว่ารถมันจะจอดประมาณไหนประมาณไหนตอนเนี้ยรถจอดอยู่ใน KR นะครับ นี่ นะครับผม จอดอยู่คู่กันเลย <laughs> นะครับ นี่ครับผมนี่ออกนอกโลกเอ้ยออกนอกประเทศ <laughs> ออกนอกโลกนะครับผมเหมือนกันนะครับผมเหมือนกันเราจะมาร์กไปตรงไหนอะไรเงี้ยก็มีระยะทางบอกชัดเจน นะครับ หรือว่าจะดูเป็นกล้องนี่กล้องด้านหน้ากล้องรอบทิศทางพวกนี้นะครับผมนี่ ชัดเจนนะครับ เปิดไฟลงไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้นะครับผม ดูได้รอบคันนะครับ audio
เออ
อ๋อนี่ครับเบาเสียงตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะเบาที่พวงมาลัยก็ได้นะ นี่ระบบแรงลมแอร์พวกนี้นะครับผมชัดเจนผ่านแต่ว่าเบรกมือยังเป็นเบรกมือธรรมดาอยู่นะครับจะยังไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้า
อ่า
โอ้โหชอบจัดเลขใหม่แค่1,000 โล
นี่ ผมว่าไอ้ช่องตรงนี้มันต้องเป็นของขับสี่แน่เลย
ใช่ครับเนี่ยที่ว่ามันจะเป็นตัวบิดขับ4อ่ะนะครับแล้วก็จะเป็นโหมด เพิ่มเติมมันในตัวขับเคลื่อน4ล้อมันจะมีเพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่ง
ใช่
นะครับผมหรือว่าย้อนกลับไปในพวกเวทเกียร์ธรรมดาหรืออะไรบางอย่างเขาอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ โอเคผ่านนะครับผม โดยรวมก็พวกเซนเซอร์อะไรรอบเลย นะครับรอยจงรอยเจิมไม่มีมานะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันระบบแอร์แต่เราเช็คให้นะครับผมว่าสรุปแล้วอ่ะมันเป็นแอร์หรือว่า เหมือนที่ฟอกอากาศเลย
เป็นไปได้นะ
อันเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเหมือนที่ฟอกอากาศเลยนะ หรือจะเป็นฮีเตอร์หรือยังไงเดี๋ยวเราเช็คให้ นะครับ
ดูดเข้าไปตรงนี้
ใช่อารมณ์เหมือนที่ฟอกอากาศเลยนะเดี๋ยวเราเช็คให้ทีนึงนะครับผมเดี๋ยวเราเช็คให้ทีนึงเพราะว่ารถเนี่ยมันใหม่จริงๆนะครับผม
ไปสำหรับพวกเรามากตอนนี้
ใช่
ขออภัยจริงๆที่ยังไม่ได้ทำข้อมูลออกมานะ
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวข้อมูลมันจะชัดเจนตอนวันที่รถล้างเสร็จนะครับ
หมดเด็ก
เรียบร้อย โอเคครับ เรียนเชิญครับ
ประตูพังหรือเปล่าไม่ได้พังนะครับผม
นี่ครับผมเดี๋ยวให้มาดูรอยมาร์กตามประตูแล้วก็เดี๋ยวมาไล่ดูแผ่นเพจตรงเสา ประตูฝั่งคนขับหน่อยครับเดี๋ยวจะไปเปิดฝากระโปรงรอ
นะครับ
นะครับผม ก็สนใจนะครับผมเข้ามารับชมรถตัวจริงได้ที่ KRsmartCar สำนักงานใหญ่นะครับของเราตั้งอยู่เขตอำเภอเมืองนครปฐมนะครับผมอยู่เส้นถนนมาลัยแมนนะช่วงหลักกิโลเมตรที่14ครับอยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ก็คือของเราเนี่ย ซื้อเงินสดก็ไม่บวกแวตเพิ่มซื้อเงินผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับรับประกันหลังการขายจากทางเรามีให้วารันตีศูนย์อยู่ครบ5ปีแสนโลนี่ครับ ดูห้องเครื่องคันนี้กัน ดูว่าชอบคันไหน นะครับผมชอบสีไหนมีให้เลือก2สี2คันนะครับ โอเคครับผมก็ฝากกันไปด้วยนะกับทั้ง2คันนี้นะครับผมเป็น4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับผมท็อปสุดในรุ่นของ ขับเคลื่อน2ล้อนะครับในเวท4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับผมรถใหม่ล้านกว่าบาทวันนี้เหลือที่เราอยู่ที่ 700,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมสนใจครับโทรเข้ามาหรือว่า ทักเข้ามาได้ที่ KRsmartCar ทุกช่องทางครับผมก็เดี๋ยวคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรมาจัดโปรโมชั่นให้ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ